สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็เด็กๆป.4 ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะมาพบกับครูมุกในแบบฝึกหัด 9.13 สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะจะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะซึ่งแยกออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ2ชนิดนะคะ ทีนี้โจทย์ปัญหาความยาวรอบรูปนั้นจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยในข้อที่1ค่ะซึ่งเขาให้แสดงวิธีคิดด้วยนะคะ สนามแห่งหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 12 เมตรยาว 20 เมตรความยาวโดยรอบสนามนี้เป็นเท่าใดเทคนิคของครูมุกไม่มีอะไรมากค่ะ ได้โจทย์มาแล้วให้วาดภาพเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้สำหรับเรื่องที่เป็นโจทย์ปัญหานี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความกว้าง 12 เมตรแล้วก็ยาว 20 เมตรนะคะ สรุปว่ามันมีทั้งหมด 4 ด้านเนาะแล้วก็คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือด้านตรงข้ามจะต้องยาวเท่ากันนะคะด้านตรงข้ามจะต้องยาวเท่ากัน โอเควิธีคิดของเรามาเลยค่ะสนามเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 12 เมตรยาว 20 เมตร จะได้ความยาวรอบสนามนะคะเท่ากับ นำ 12 นะคะบวก 20 ไปเลยนี่คือความยาวของ ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้อีกฝั่งหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จัดการคูณ 2 ไปเลยเนาะเท่ากับ2 คูณ 12 บวก 20 ค่ะ เท่ากับ 30 เท่าไหร่เอ่ย32 นะคะ 32 เสร็จแล้วคูณ 2 เนาะเราก็จะได้เท่ากับ 64 เมตรนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะตอบเลย 64 เมตร เรียบร้อยค่ะไม่ยากกันเลยใช่ไหม ต่อไปค่ะดูกันที่ข้อ 2 ข้อที่ 2 เป็นกรอบรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ 31 เซนติเมตรถ้านุ่นตกแต่งกรอบรูปโดยใช้เชือกสีถ้าไปตามขอบของกรอบรูปโดยรอบนุ่นต้องใช้เชือกสียาวอย่างน้อยเท่าใด เทคนิคของครูมุกมาเลยค่ะ เจอโจทย์แบบนี้ต้องวาดรูปออกมาตามโจทย์เลยเนาะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เขามีคุณสมบัติอยู่ว่า ด้านทุกด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะต้องยาวเป็นไงกันคะ เท่ากันเลย ด้านนี้ 31 ด้านนี้ก็ 31 ด้านนี้ก็ 31 และด้านนี้ก็ 31 เซนติเมตรนะคะ กรอบรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ยาวด้านละ 31 เซนติเมตร วิธีคิดมาเลย จะต้องใช้เชือกสีอย่างน้อยนะคะ จะต้องใช้เชือกสีอย่างน้อยก็ 4 ด้านก็ 4 คูณกับ 31 ไปเลย 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณ 3 เป็น 12 124 เซนติเมตร จบเลยนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เชือกสีอย่างน้อย 124 เซนติเมตรนะคะ 125 ได้ไหมอ่ะ ได้ 126 ได้ไหม อ่ะ ก็ยังได้เช่นเดียวกัน 123 ได้ไหม ไม่ได้นะคะ อย่างน้อยต้อง 124 เซนติเมตร ถึงจะ รอบกรอบรูปนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 บานหน้าต่างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยาว 125 เซนติเมตร วัดความยาวโดยรอบหน้าต่างบานนี้ได้ 4 เมตร 10 เซนติเมตร บานหน้าต่างกว้างเท่าใด เทคนิคครูมุกก็มาอีกแล้วค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า บานหน้าต่างบานนี้เนาะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็มีด้านยาวนะคะ คือด้านยาวกว่า 125 เซนติเมตร ถามหาด้านกว้างนี้เท่าไหร่นะคะ ด้านนี้ 125 ด้านนี้ก็ 125 ด้านนี้นะคะ กับด้านนี้เท่ากัน แต่สิ่งที่โจทย์ทราบมาคือทั้งหมด โจทย์วัดมาทั้งหมดนั้น โจทย์ได้ความยาวโดยรอบหน้าต่างคือ 4 เมตร 10 เซนติเมตร แต่ถึงอย่างไรก็ตามถ้าหน่วยไม่เหมือนกัน เราจะต้องทำหน่วยให้เหมือนกันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นจาก 4 เมตรตรงนี้ค่ะ พบว่า 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร ดังนั้น 4 เมตรก็เท่ากับ 400 เซนติเมตรนะคะ 400 เซนติเมตร บวกกับ 10 นะคะ ก็เป็น 410 เซนติเมตรนั่นเอง หน้าต่างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยาว 125 เซนติเมตร เนื่องจากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นจะได้ด้านยาว 2 ด้านเท่ากับ 125 คูณ 2 ค่ะ หรือ 125 บวก 125 ก็ได้นะ เท่ากับ 250 เซนติเมตร ดังนั้นก็จะเหลือด้านกว้างเท่าไหร่ก็ 410 ค่ะ เป็นความยาวรอบ บานหน้าต่างลบด้วย ความยาวทั้ง2ด้านนะคะ ก็จะเหลือเป็นความกว้าง2ด้าน 410 ลบ 250 ค่ะ จะได้ 160 นะคะ แล้วก็ อันนี้คือด้านกว้าง2ด้านตรงนี้เนาะ ด้านนี้กับด้านนี้รวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นด้านกว้าง1ด้าน เราก็นำ 160 มาหาร 2 เลยนะคะ 160 หาร 2 ก็เท่ากับ 80 เซนติเมตรค่ะ สรุปว่าบานหน้าต่างนั้นนะคะ ก็มีความกว้างอยู่ 80 เซนติเมตร หรือเราจะตอบเป็นเมตรก็ได้นะว่า 0.8 เมตร ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอบได้2อย่าง ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ แปลงผักแปลงหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความยาวรอบรูป 3 เมตร 80 เซนติเมตร แปลงผักนี้ยาวด้านละเท่าใด คล้ายๆกันเลยนะคะ กับเมื่อตะกี้นี้ เทคนิคครูมุกก็มาเลยค่ะ วาดรูปก่อนเลยนะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ มีคุณสมบัติว่าด้านทุกด้านจะต้องมีความยาวเท่ากันนะคะแปลงผักเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวรอบรูป 3 เมตร 80 เซนติเมตร ก่อนอื่นก็ทำให้หน่วยนั้นเป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ 3 เมตรก็เท่ากับ 3 คูณ 100 เซนติเมตร ก็เท่ากับ 300 เซนติเมตรนะคะ บวกกับ 80 เซนติเมตร เป็น 380 เซนติเมตร เนื่องจากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวทั้ง 4 ด้านเท่ากัน จะได้ความยาวแต่ละด้านเท่ากับ 380 หาร 4 ไปเลยค่ะ เด็กๆก็ทำการหารเลยนะคะ ที่กระดาษทดของเด็กๆเอง 380 หาร 4 4 คูณ 9 เป็น 36 ค่ะ แล้วก็ 8 ลบ 6 เหลือ 2 ดึง 0 ค่ะ 4 คูณ 5 เป็น 20 นะคะ เหลือ 95 ค่ะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ความยาวแต่ละด้านเท่ากับ 95 เซนติเมตร ต่อไปเลย 95 เซนติเมตร หรือเราจะตอบหน่วยเป็นเมตรก็ได้นะคะ ก็หาร 100 ก็จะได้ 0.95 เมตร เสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่ 4 ไปต่อกันที่ข้อ 5 เกษตรกรทำคอกเลี้ยงสัตว์เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 25 เมตร มีความยาวโดยรอบ 140 เมตร คอกเลี้ยงสัตว์นี้มีความยาวเท่าใด วาดภาพเช่นเดิม เช่นเคยนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความกว้าง 25 นะคะ ด้านนี้ 25 ด้านนี้ก็ต้อง 25 เช่นเดียวกัน มีความยาวโดยรอบค่ะ วัดความยาวโดยรอบแล้ว ได้ความยาวโดยรอบคือ 140 เมตร ถามว่าคอกเลี้ยงสัตว์มีความยาวแต่ละด้านเนี่ยเท่าไหร่ วิธีคิดค่ะ ความยาวโดยรอบคอกเลี้ยงสัตว์ 140 เมตร คอกเลี้ยงสัตว์เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 25 เมตร เนื่องจากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน จะได้ความกว้าง 2 ด้าน เท่ากับ 2 คูณ 25 จะได้ 50 เมตร เหลือความยาว 2 ด้านค่ะ นั่นคือให้นำความยาวโดยรอบลบด้วยความกว้าง 2 ด้านคือ 50 ก็จะเหลือเป็น 90 เมตร นะคะ อันนี้คือ 2 ด้านตรงนี้รวมกันได้ 90 เมตร เราต้องการทราบความยาวเพียง 1 ด้าน เราก็นำ 90 นั้นมาหาร 2 ด้านเลยนะคะ 90 หาร 2 เท่ากับ 45 เมตร ดังนั้นคอกเลี้ยงสัตว์นี้จึงมีความยาว 45 เมตรค่ะ ตอบตรงนี้ด้วยก็ได้เนาะ คอกเลี้ยงสัตว์นี้ มีความยาว 45 เมตร เป็นการสรุปนะคะ ข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัด 9.13 แล้ว เป็นเรื่องของลวดเส้นหนึ่ง ยาว 20 เซนติเมตร นำมาดัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มุมฉากนะคะ บอกแล้วแยกออกเป็นจัตุรัสและผืนผ้า ที่มีความยาวด้านเป็นจำนวนนับ เป็นทศนิยมไม่ได้นะคะ จะดัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้กี่แบบที่แตกต่างกัน เราเริ่มจากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นจะต้องมีความยาวของด้านทุกด้านเท่ากัน เพราะฉะนั้นนะคะมี 4 ด้าน เราก็จัดการนำ 20 นั้นมาหาร 4 เลย 20 หาร 4 เท่ากับ 5 แสดงว่าด้านทั้ง 4 ด้านนี้จะต้องมีความยาว 5 เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้เพียงแบบเดียว นั่นคือนำมาดัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวแต่ละด้าน 5 เซนติเมตร แบบที่ 1 ค่ะ ต่อมาแบบที่ 2 ค่ะนำมาดัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะนำมาดัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เมื่อ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันคือ 5 แล้ว อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ดังนั้นถ้าเราเพิ่มเป็น 6 นะคะ ให้ด้านนี้เป็น 6 6 บวก 6 เป็น 12 ค่ะ เหลืออยู่ 8 นะคะ เหลืออยู่ 8 ก็หาร 2 ก็จะเหลือด้านละ 4 ก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความกว้าง 4 เซนติเมตรและยาว 6 เซนติเมตรนะคะ เป็นแบบที่ 2 ต่อมาค่ะนำมาดัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมนะคะ ไม่ใช่สี่เหลี่ยม อันนี้ครูมุกเขียนเป็นสี่เหลี่ยมทุกอันเลย สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความกว้าง เราใส่ 7 ค่ะ 7 บวก 7 เป็น 14 14 ก็จะเหลือ 6 นะคะ แล้วก็หาร 2 ก็จะเป็น 3ดังนั้นมีความกว้างเป็น 3 แล้วก็ความยาวเป็น 7 นะคะ แบบที่ 3 ต่อไปแบบที่ 4 ค่ะ นำมาดัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีความกว้าง 7 และเราก็เพิ่มเป็น 8 ค่ะ 8 บวก 8 เป็น 16 เหลือ 4 4 หาร 2 ก็เหลือข้างละ 2 ค่ะ ความกว้างคือ 2 ความยาวคือ 8 สุดท้ายค่ะคือ 9 นะคะ 9 บวก 9 เป็น 18 ก็จะเหลือ 1 ค่ะ ดังนั้นนะคะแบบที่ 5 ค่ะ คือนำมาดัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความกว้าง 1 เซนติเมตรและยาว 9 เซนติเมตรนะคะ ครูมุกพบว่า สามารถที่จะดัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ 5 แบบที่แตกต่างกันค่ะ สำหรับข้อที่ 6 นี้นะคะ 5 แบบ โอเคค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดที่ 9.13 นะคะ ก็จบลงไปแล้ว เด็กๆคนไหนที่สงสัยหรือว่าไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถเปิดย้อนกลับไปดูทำความเข้าใจเพิ่มเติม สำหรับคลิปนี้ครูมุกก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ